เขตเขตอนาคตใหม่ เขตอนาคตใหม่ต้องใส่สีส้มเดี๋ยวโดนเตะ
โอ้ผมแซวเล่น สี
เข้าห้อง
สีมันเหมือนกันนะครับ
ไปทางไหน ห้องห้องไหน
สีประชา
ชั้นสองใช่ไหม
อ๋อเขารออยู่ชั้นสอง
ที่จะลอกกรุงเทพไปยังในโรงพักไม่ไป
ที่ไปทะเลจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
เดินช้าๆเดินช้าๆพี่จะได้ไม่
สบายครับสบาย สบายด้วยสบาย
วันนี้ทนายโบมา
ทนายโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปอีกรอบนึง
เพราะไม่มีทนายมาเลยสักคนหนึ่งก็เป็นทนาย
ท่านมีอะไรจำเป็น
ด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างครับขีดด้านห้องล่างนี้แน่เลย
อ้าว ตอนแรกบอกตรงนั้น อ่าไปก็คือตอนแรกเราบอกเราคุยกัน เรายังไม่มาแจ้งข้อกล่าวหา ไม่รับแจ้ง ก็ดีที่เรามาก่อน
สื่อมวลชนเชิญเชิญหน้าประตูนั่นเลย
ไปหน้าไหน
พี่
พอแล้วน้องน้อง มาแค่นี้เหรอ อ๋อน้อง บ้านมันน่าจะมาไกล
เอ่อตามผมได้รับหนังสือ ไปถึงบ้านก็มีแปะไว้ที่หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวกองเดี๋ยวพี่พี่บอก พี่บอกผมว่าไม่
คือวันนี้ผมยังไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหานะฮะก็คือผมต้องการคำชี้แจงจากทาง ผู้ที่เอาเอกสารไปติดก่อนนะครับ ว่าผมมีความผิดอะไรตรงไหนอย่างไรอะไรเงี้ย คือผมต้องได้ได้พบกับท่านไหนฮะ พันตำรวจโทพันธมิตรอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค เรา
นี่ ori original เลยครับพี่ สติ๊กเกอร์ยังอยู่อยู่เลย แปะไว้หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวให้ประสานกับทาง ให้เขามา
ยังยังไม่รับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมวันนี้
ผู้กำกับหรือรองผู้กำกับอยู่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหามิชอบ
ยังไม่ได้แจ้งมันจะมิชอบยังไงมันต้องแจ้งก่อนดี
ตอนนี้ผมเป็นผู้ต้องหาแล้วฮะผมก็ต้องต้องมาก่อนนะฮะ
อืม ให้มารับทราบแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ทำผิดอะไร อยู่ดีมาบอกผมเป็นผู้ต้องหาผมก็งงเหมือนกันนะ
ช่วงนี้ทุกคนอยู่ในช่วง
มีสิบ มีสิบโมงได้ทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ลง
มันจะแกะออกมาจากฝาประตูบ้านเลย
ชื่อถูกไหม อ๋อเห็นมีเครือข่ายคนรุ่นใหม่อ๋อ อ๋อคนรุ่นใหม่นนทบุรี
ครับรองครับ
อุปกรณ์สุดยอดอะ มันนิ่งเลยนะ
เอ่อ ทางทางรอง ที่ท่านสั่งการไว้นะว่าวันนี้พวกเราจะมาแจ้งข้อมารับทราบข้อกล่าวหา ก็เลยแสดงว่า เข้าใจผิดกันดิถ้าอย่างนั้น
ทางรองหรือทางผู้กำกับอยู่ไหมคะ
หรือยังไง ฮะ
ทางผู้กำกับอยู่ไหมคะ
ทางรองผู้กำกับหรือผู้
ผู้กำกับ
จะได้
กำกับอยู่
ไม่อยู่แต่ท่านรอง
จะได้คุยกัน
ท่านรองสั่งไว้ว่าทางเราจะมา รับทราบข้อกล่าวหาผมเลย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ผมก็เลยมาเตรียม
แล้ววันนี้ไม่มีไม่มี
ผมก็เลยมาเตรียมรอรับเนี่ย
อ๋อค่ะ
นึกว่าจะมา รับทราบข้อกล่าวหา
แต่ไม่มีผู้บังคับบัญชาอยู่เลยใช่ไหมคะ
ผู้บัญชาเขาวันอาทิตย์ ครับครับรองครับ
อ๋อ
รองคืออย่างนี้เอ่อทางทางน้องที่เขาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหานี่เขาบอกว่าเขาเขายังไม่รับทราบข้อกล่าวหา แต่จะมา จะมาขอคำชี้แจงว่าเหตุใดถึง
โอ้
ออกหมายเรียกเข้ามาทำนองนั้นนะครับ
ลิงโทนเด็ดมาก
ผมติด ครับแต่ว่าพี่ผมอยู่ที่โรงพักอยู่อยู่โรงพักอยู่โรงพัก
อืมทีนี้ทาง ทางน้องเขาอยากจะพบ
อยู่โรงพักอยู่โรงพักครับเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยว
ผู้บังคับบัญชาระดับสูง อยากจะพบผู้กำกับหรือรองผู้กำกับอย่างนี้ครับ
ฮัลโหลโอม เอออยู่ข้างในโรงพัก
ลองสะดวกไหมถ้าลองสะดวกเดี๋ยวผมจะได้ให้เขารอ
อยู่ในห้อง ห้อง ห้องร้อยเวรนะครับ ร้อยเวรนะครับ
ครับ
ฮัลโหลครับพี่ วันนี้ ยังยังไม่สะดวกครับพี่ตอนนี้
ถ้าถ้าอย่างนี้ผม
เดียว
เขาเขาอยากเขาอยากจะพบรองนะครับ
หรือจะให้โทรคุยก็ได้ค่ะหรือจะให้คุยกับโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้
สวัสดีค่ะรองนะคะ ค่ะท่านนี้โบนะคะมาทำงานนะคะพอดีโบมากับน้องชินวัตรค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าอืมอยากจะหารือนิดนึงการการแจ้ง ข้อกล่าวหาครั้งนี้เนี่ย อ่าจริงๆแล้วทางฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการทำผิดขั้นตอน แล้วก็โบคิดว่าสุ่มเสี่ยงผิดมาตรา สิบเอ็ด อย่างชัดเจนในแง่ของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็เลยคิดว่าการแจ้งข้อหากับน้องชินวัตรเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นผลดี กับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยอยากจะคุยกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เราต้องไปดำเนินการในในส่วนของเราที่ปปช แล้วมันก็จะยุ่งยากเป็นการใช้กระบวนการทั้งหมดใช้ทรัพยากรอีกเยอะมากเลย ก็เลยอยากมาคุยกันก่อนค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะทาง ค่ะ อ๋อโอเค ถ้างั้น ค่ะ ท่านบอกขออนุญาตให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะคะ จะได้เป็นข้อมูลกับผู้ปฏิบัติด้วยค่ะ คือตอนที่ทาง น้องชินวัตรเขามาแจ้งการชุมนุมเนี่ยค่ะ โดยโดยหน้าที่แล้วทางตำรวจจะต้องปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ด ด้วยการตรวจสอบรายละเอียด แล้วดูว่าเขามีการ ใช้สถานที่ที่ผิดตามมาตรา เจ็ด กับ แปด หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สุ่มเสี่ยงว่าจะผิด ก็คือให้ข้อมูลไปว่าให้เขาไปแก้ไขเป็นหนังสือใช่ไหมคะ คราวนี้ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำ ก็คือไม่ได้มีหนังสือบอกให้เขาแก้ไขเพราะเขาผิดอย่างไร แล้วก็โดยสถานที่ที่เขาขออนุญาตเนี่ยมันไม่ผิดตามมาตรา เจ็ด กับ แปด เลยด้วยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ลัดขั้นตอนตรงนั้นไป แต่กลับมีหนังสือมาบอกว่าไม่อนุญาต ซึ่งกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ แล้วก็ขัดกับมาตรา สิบเอ็ด ในตรงนี้โบก็เลยคิดว่าการมาจะจะตั้งข้อหากับน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นผลเสียกับทางเจ้าหน้าที่ ค่อนข้างชัดเจน ก็เลยอยากจะมาคุยด้วยความปรารถนาดีด้วย ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาใหญ่กว่าเพราะว่ากองบังคับการเขาไม่อนุญาตด้วยไง ทางถ้าทางกองตอนนั้นเราก็มีเรียกกันประชุมมีนั่นมาบอกกันแล้วมีการมาคุยก่อนก่อนที่เราจะทำหนังสือแจ้ง ว่ามันชุมนุมไม่ได้ครับ
อืมค่ะ ก็คือไม่ได้มีไม่ได้มีหนังสือที่จะต้องทำตามมาตรา
อืม
สิบเอ็ด ว่าอ่าเสนอให้แก้ไขอย่างไรเนี่ยไม่มีใช่ไหมคะ คือถึงเวลาก็ทำหนังสือบอกว่าไม่อนุญาตเลยทั้งที่ตามหน้าที่ต้องรับแจ้ง
จริงๆเราก็รับแจ้งแต่ว่าเราเราแจ้งเป็น ทางวาจามีการเรียกมาคุยก่อนนะขอให้เลื่อนขออะไรอย่างเงี้ยมีการคุย
อืม ค่ะ
มีการพูดเรียกมาพูดคุยกันก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าน้องเขาบอกว่ามันมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเขาก็
ค่ะ
เขานัดเขานัดใช่นัด
อ่า
มวลชนนัดอะไรมาแล้ว
ค่ะ บอกขออนุญาตเปิด speaker ให้น้องชินวัตรเขาฟังพร้อมกันด้วยนะคะ
ได้ได้ได้
ก็คือว่าตอนที่ตอนที่อ่าบอกเขาว่า ไม่อยากให้ใช้สถานที่นั้นเนี่ยเหตุผลคือสถานที่นั้นมันขัดยังไงเหรอคะเพราะว่าก็เข้าใจว่าไม่ได้กีดขวางทางสัญจรด้วย
ครับ
ค่ะ
คือเราก็มันเป็นท่าเรือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกีดขวางไม่กีดขวางนะเพราะว่ามัน มันอยู่ใกล้กับท่าเรือเป็นเวรท่าเรือไงมันเป็นอยู่ในตรงเป็นอนุของมาตราแปดนั่นแหละ
ค่ะซึ่งเขาก็แจ้งว่าเป็นจุดนัดพบใช่ไหมคะ
มันก็อยู่ในท่าเรือเราจริง ใช่ใช่เป็นจุดนัดพบนั่นแหละจุดนัดพบทีนี้เราเราอยู่ท้องที่เราก็ไม่อยากให้
อืมค่ะ ค่ะอือฮะค่ะ
ตรงนี้เพราะเป็นเป็นท่าเรือขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคราวนี้ในในรายละเอียดเนี่ยเราก็มีการเห็นเห็นเห็นจุดนัดพบนั้นแล้วนะคะมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่ได้ไม่ได้กีดขวางตามมาตราแปดแหละแต่ว่าเราคิดว่าโดยโดยเจตนาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งข้อหาหลังจากกิจกรรมผ่านไปแล้วแล้วมันชัดเจนว่าสงบสันติแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ก่อปัญหาใดๆเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเจตนาเหมือนกันเราก็เลย
ครับ
พอพอจะเดาได้แหละว่าอาจจะมีคำสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คราวนี้คำสั่งจากระดับสูงแล้วพอมันมีผลกับผู้ปฏิบัติเนี่ยก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ที่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องมารับผิดในส่วนที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนตัดสินใจจริงเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยถึงได้ว่าอยากจะมาหารือตรงนี้แล้วก็น้องที่แจ้งการชุมนุมเนี่ยอายุยี่สิบหกปีเองนะคะเขาเขาก็ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่โดยบริสุทธิ์ใจโดยสุจริตเลยเราต้องมาเจอแบบนี้ว่าคิดว่ามันไม่ไม่เป็นผลดีกับกับเยาวชนที่เหลือทั้งหมดอ่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็บางทีตำรวจเราเราก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นนั่นหรอกแต่เราก็ต้องทำ อันนี้ตามหน้าที่ตามคำสั่งครับถ้ามันยังไงลองคุยกับผู้กำกับหรือผู้บัญชาผมไหมล่ะหรือว่ายังไงก็ได้
ค่ะค่ะยินดีค่ะให้คุยยังไงดีคะ
ก็มีสะดวกวันไหนละฮะมันวันธรรมดาจะได้นะเพราะว่าเผอิญผู้กำกับแก
อ่า ถ้าพรุ่งนี้เหรอคะ
วันนี้
พรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมก็นำเรียนให้แล้วกัน
ค่ะ งั้นเดี๋ยว
สักกี่โมงก็สัก
สัก
สักกี่โมง กี่โมงก็ได้
กี่โมงดี
ตามที่สะดวก
อ่า สัก สิบสิบเอ็ดโมงดีไหม
ก็ได้ได้ครับได้ครับ
สิบเอ็ดโมงสะดวกไหมคะ
ครับครับเดี๋ยวผมเรียกผู้กำกับให้นะครับแล้วไงผมโทร
เราค่อยยืนยันกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับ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 
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค ถ้างั้นก็
ตกลงก็คือยังไม่ต้องรับทราบนะ
วันนี้คงทำอะไรไม่ได้นะคะ
ยังไม่ยังไม่รับทราบ
ยังไม่รับทราบเนาะ
พี่พอทราบรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นอยู่ไหมคะ
ก็เดี๋ยว
ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมคะ
เอ่อทราบรายละเอียดก็พอทราบคร่าวๆก็คือเรามาขออนุญาตชุมนุมใช่ไหม
ไม่ได้ขออนุญาตฮะแจ้ง
อ่าแจ้งการชุมนุม
อ่าจริง ค่ะ
ทีนี้ทางผู้บังคับบัญชาเขาส่งเรื่องไปทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง ผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่อนุญาตให้ชุมนุมเนื่องจากว่า
ค่ะ
เดี๋ยวมันเข้าข่ายอยู่ในอนุสองอ่ะท่าเรือใช่ไหม
ค่ะ
มาตราแปดอนุอนุสองมันมีท่าเรือ
อืมแต่นั้นเขาเขาเขาบอกว่า
หรือสถานีขนส่งโดย สาธารณะ
ถ้ากีดขวางใช่ไหมคะจะต้องไม่กีดขวางทางเข้าออกหรือรบกวนการปฏิบัติงาน
ก็ก็นั่นแหละทางผู้บัญชาเขาพิจารณามองแล้วว่ามันเข้าข่ายตรงนี้ก็เลยไม่อนุญาต
อืมก็คือ
อืม
สกัดกั้นการใช้เสรีภาพไปเลยไม่ได้ไม่ได้แจ้ง
ก็เลยกลายเป็นก็เลยกลายเป็นว่าพวกเรามีความผิดในส่วนที่ไม่ได้รับอนุญาต
ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้การเลือก
แบบนี้มันเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กเลย
ก็เดี๋ยว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยไปคุย
ว่ากันอีกทีนึง
ครับ
กับทางผู้บัญชาเอานะ
นะคะ โอเค
ครับผมก็พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
ขอบคุณค่ะงั้นพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวค่อยให้เบอร์มายืนยันกันดีไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาต้องอาจจะต้องเช็คคิวก่อน
ครับผม ครับ
ไม่ใช่เขาขอเบอร์รองพันธมิตร
ให้ให้ให้เราให้เบอร์ไว้ทางนี้ไหมคะ
ครับลองเบอร์ลองมัน
ให้เบอร์กับน้องน้องชินวัตรอ๋อพี่เขามีเบอร์เราอยู่แล้วเนาะ
ลองเบอร์นิว ลองเบอร์ลองพันธมิตร
เอาเบอร์ผู้กำกับ
อ๋อ
ในในหมายเรียก
เบอร์ผู้กำกับอยู่ข้างหน้าเลยติดหน้ารถ
แล้วไว้ก็ confirm เราอีกทีแล้วกัน
ครับผม
ค่ะงั้นวันนี้ไม่กวนละค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ค่ะ
เบอร์ผู้กำกับอยู่ข้างหน้า
ครับผม ขออนุญาตก่อน ตกใจเลยไปเจอบ้าน
จะได้รู้ว่าตัวเองจะได้เหมือนกัน
แล้วผมผู้ร่วมชุมนุมมัน
เดี๋ยวพี่ก็โดนด้วยเดี๋ยวผู้ร่วมชุมนุม
สามสามคนนะเตรียมตัวไว้เลย
นิวนิวนิวครับ
มีใครบ้างคะ
นะ
เอ้ยถามชื่อก่อนว่ามีใครโดนบ้างพี่
ใครบ้าง มีใครบ้าง
มีชื่ออะไรบ้างเอ่ยครับพี่พอจะ
ชื่อดิดูชื่อหน่อยพี่มีชื่อหนูด้วยป่ะ
ขอดูชื่อหน่อยฮะ
วันนั้นหนูก็มาไง มาลูกมาดิวันนั้นมา
จะได้จะได้เรียกมาพร้อมกันเลยฮะจะได้เคลียร์ทีเดียวจบ
ไม่จะได้เคลียร์ทีเดียวพี่
ชินวัตรมี
เขาคงยังไม่เสด็จน้ำหรอกมั้งชื่อผู้ร่วมอ่ะ
แล้วใครอีกอะ
ก็ไม่ให้ค่ะ
ไม่ก็บอกสามคนเนี่ยสามคนที่ออกหมายเรียกแล้วเนี่ย
สามคนครับ
เข้ามีแล้วเหรอ
มีแล้ว
ปัญญารัตน์
อ่าครับผม
กัญญารัตน์
พี่รัฐ
ปัญญา
ธัญ
พี่รัฐ
รัตน์พี่รัตน์ไง
พี่รัตน์พี่รัตน์อ๋อ
ครับผม
พิมพ์นภัส
พิมพ์นภัสเอ่ออุ้มป่ะ
พิมพ์นภัสนี่ใคร
แอล จี บี ที ประธานเครือข่าย แอล จี บี ที
อ๋อคนเมื่อกี้ป่ะ อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วก็จานิว
จานิวด้วยจานิ
จานิวอ๋อนิ
อ๋อ
วด้วย
วด้วยงั้นก็
นิวด้วยเหรอ
ก็คือคือตอนคือตอนคือตอนนี้เขาอาจจะเป็นแบบแกนดีออกแกนนำก่อนหนึ่งหก
งั้นถามบอกนิวเลยนะมา
ใช่ไหมชุดแรก
อันนี้ออกหมายเรียก
นี่
นี่เป็นแกนหรือ
แล้วยัง
คร่าวๆคร่าว
เป็นอะไร
คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผู้
ไม่พี่
ๆตอนนี้รองกำลังจะส่งหมายเรียกอยู่เมื่อกี้
ร่วมชุมนุม
อ๋องั้นเรียก
คือล่าสุดตอนนี้กี่คน
อ๋อรู้ตัวยัง
สี่
สี่คนสี่คน
ชินวัตรปุญญรัตน์นิว
นิวแล้วก็อุ้ม
วีรพัฒน์ เขียนนะ
นี่ขนาดระวังกันแล้วนะ
ทีนี้เราดูชื่อเอาชื่อนั่นแหละ
โดนยังพลาดกันได้
พี่แล้วมีอีกเยอะไหม
นะ
ผู้ร่วมเดี๋ยวเขา
ร่วม
สัมภาษณ์ใคร
ได้แต่ถ้าไปได้ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาต
พี่น่าแต่ตัดผมหล่อเลยวันนี้นะรู้ว่าจะออกทีวี
ตัดมาหลายวันยัง
ตัดวันนี้เลย
<laughs>
พร้อมไหม
เอายัง
ครับ
โอเคค่ะวันนี้เดินทางมาสภเมืองนนทบุรีด้วยเรื่องอะไรบ้างคะ
คือเอ่อเนื่องจากวันนี้คือเรา จริงๆแล้วมันมีหมายไปที่บ้านผมนะฮะไปแปะอยู่ที่หน้าบ้านเป็นหมายเรียกนะครับเพื่อที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาแต่วันนี้นะครับตามตามกำหนดการเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนัดว่าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมแต่ผมได้มีการทำการติดต่อไปยังรองผู้กำกับนะครับก็คือพันตำรวจโทพันธมิตรจ้างประเสริฐว่าวันนี้เราจะมาขอคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะครับว่าเหตุใดจึงจึงมีการดำเนินคดีมาเรียกผมมาดำเนินคดีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ที่ผ่านมาในการชุมนุมของเครือข่ายคนรุ่นใหม่จังหวัดนนท์ผมก็มั่นใจอยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้ผิดหรือไปขัดต่อพรบการชุมนุมแต่อย่างใด
อืม
แล้วก็เราก็ยืนยันมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันนี้นะครับไอ้คำว่าการแจ้งการชุมนุมกับการขออนุญาตการชุมนุม
อืม
ผมผมมั่นใจว่ามันต่างต่างกันอยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่มีความเข้าใจผิดกับข้อความตรงนี้หรือไม่นะฮะตามหนังสือทุกฉบับที่ผมยื่นไปนะฮะเจ้าก็จะเป็นแจ้งการชุมนุมทั้งนั้นเลยแต่หนังสือที่เราได้ตอบกลับมานั่นก็คือไม่อนุญาตให้ให้ชุมนุม
อืม อืม
ส่วนเรื่องเอ่อข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่โบเป็นเป็นคนชี้แจงรายละเอียดข้อกฎหมายพรบชุมนุมตรงนี้นะฮะ
อ๋อจะให้โบถือก็ได้นะ
อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็จับได้เนี่ย จับนิดนึงนะ
ค่ะก็คืออ่าแรกสุดต้องทำความเข้าใจว่าสิทธิในการชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธเนี่ยนะคะเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่ถึงได้มีการออกพรบการชุมนุมในที่สาธารณะเนี่ยกำกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็หน้าที่ของผู้แจ้งจัดการชุมนุมเอาไว้นะคะซึ่งทางน้องชินวัตรเนี่ยก็ได้แจ้งการชุมนุมตามที่ระบุในมาตราสิบคือล่วงหน้าไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็แจ้งล่วงหน้าถึงสองวันแล้วก็รายละเอียดในการแจ้งเนี่ยเรียบง่ายมากก็คือจุดนัดพบที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็จะเดินไปยื่นหนังสือที่กกต.มันเรียบง่ายแค่นี้เองไม่ได้มีข้อน่ากังวลใดๆเลยซึ่งถ้าเกิดขึ้นที่กรุงเทพเนี่ยก็คงดำเนินไปได้อย่างปกติแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะพยายามจะสกัดกั้นด้วยการ บอกว่าไม่อนุญาตให้จัดการชุมนุมทั้งที่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ตามมาตราสิบเอ็ดที่จะรับแจ้งและหากว่าเนื้อหาในการแจ้งที่เขาดำเนินการตามมาตราสิบเนี่ยถ้าเนื้อหามันมีข้อไหนที่ขัดกับมาตราเจ็ดกับแปดในแง่ของสถานที่ชุมนุมให้ข้อมูลไว้ว่ามาตราเจ็ดเนี่ยก็จะเน้นเรื่องว่าไม่ชุมนุมใกล้วังต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอะไรเงี้ยนะคะไม่ไปชุมนุมในศาลอะไรแบบนี้มาตราแปดเนี่ยบอกว่าการชุมนุมสาธารณะต้องไม่กีดขวางทางเข้าออกหรือรบกวนการปฏิบัติงานหรือการใช้บริการสถานที่แล้วก็จะมีลิสต์มาพวกสถานที่หน่วยงานรัฐ ท่าอากาศยาน สถานที่สถานีขนส่ง โรงพยาบาลสถานทูตอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจุดที่เขาใช้เป็นจุดนัดพบเนี่ยตรงท่าน้ำนนท์เนี่ยไม่ได้กีดขวางทางเข้าออก แล้วก็ไม่ได้รบกวนการปฏิบัติงานของท่าเรือเลยนะคะ เขาแค่จะนัดพบตรงนั้นเพื่อจะเดินไปกกต.เท่านั้นเอง สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำถ้าเกิดว่าสถานที่เขาผิด ในกรณีนี้ไม่ผิด แต่ถ้าคิดว่าผิดเนี่ยจะต้องมีหนังสือแจ้งให้เขาแก้ไขรายละเอียดของการจัดการชุมนุม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำ
อืม
ถึงเวลาส่งหนังสือบอกว่าไม่อนุญาตเลย
อืม
เราถือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยขัดกับหน้าที่ตามมาตรา สิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
อาจจะส่งผลไปถึงการผิด หนึ่งห้าเจ็ด หรือไม่เนี่ยไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆก็คือเจ้าหน้าที่ไม่มีความเข้าใจ
อืม อืม
ว่าสิทธิในการชุมนุมเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะได้รับการอำนวยความสะดวก
ค่ะ
แต่กลับมีเจตนาที่จะขัดขวาง
อืม
แล้วเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วชุมนุมวันไหนนะคะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบ นะคะ ผ่านมาถึง เก้า วัน
เก้าวัน
ประมาณ เก้า วัน แล้วก็ชัดเจนว่าการชุมนุมครั้งนั้นไม่ได้ก่อปัญหาใดๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่กลับมาแจ้งข้อกล่าวหา กับคนรุ่นใหม่อายุ ยี่สิบหก ปีที่พยายามจะทำหน้าที่ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นเอง
อืม
เราก็ต้องมองกลับไปที่เจตนาของการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ว่ามีเจตนาอะไรกันแน่
อืม
เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสรุปสำนวนส่งฟ้องจริงๆถึงอัยการก็คงจะชี้ว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพราะชัดเจนว่าทุกอย่างมันผ่านไปแล้วด้วยดีนะคะ
ค่ะ อืมตอนนี้น้องเข้ามาช่วยทางด้านไหนบ้างคะ
ค่ะโบใช่ไหมคะ
น้อง
ในฐานะหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย เราถือว่าความพยายามในการเรียกร้องการไม่เลื่อนเลือกตั้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศเนี่ยค่ะ เป็นความพยายามที่สุจริตและอยู่ในเป้าหมายเดียวกัน
อืม
เราก็ถือว่าน้องกลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรีเนี่ยก็เป็นคนที่อยากเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในฐานะผู้มีประสบการณ์แล้วกัน ว่าเคยแจ้งการชุมนุมมาก่อน เคยจัดการชุมนุมโดยสันติวิธีมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยมาช่วยกันในเรื่องของการให้ข้อมูลแล้วก็ยืนยันหลักการค่ะ
สำหรับคนนนท์รุ่นใหม่วันนี้โดนได้รับแจ้งข้อกล่าวหากี่คนคะ
อ่าตอนนี้นะฮะมันก็ที่เรารับทราบมาก็อยู่ที่ประมาณสี่คนนะครับแล้วก็มันจะมีของคนอยากเลือกตั้งหนึ่งคนก็คือจ่านิว
อืม
ที่ตอนนี้
อืมก็รวมเป็นห้าคน
ครับผมรวมเป็นอ่ารวมแล้วสี่คน
สี่คนรวมเป็นสี่คน อ๋อรวมเป็นสี่คนโอเคแล้วจากการที่คุยเบื้องต้นตอนนี้
แต่คือ
ต้องทำยังไงบ้างหรือเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็
ได้เรื่องว่ายังไง
เอ่อก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เข้าไปก็ได้ได้ได้รับการนัดหมายในการเอ่อพูดคุยในเรื่องของการชี้แจงของผู้กำกับก็เป็นวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สภอเอ่อเมืองนนทบุรีก็คือที่นี่นะ
ค่ะ ตอนนี้เราได้รับทราบข้อกล่าวหาหรือยังคะ
อย่าง
ยังครับผมวันนี้ที่สาเหตุที่เรามานะฮะผมต้องย้ำอีกทีนึงว่าเรายังไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาแต่เราต้องเอ่อเราต้องเอ่อที่เรามาวันนี้เราต้องการให้ทางเอ่อเจ้าหน้าที่ที่ยื่นหนังสือเนี่ยไปนะฮะเราอยากจะรู้ว่าสาเหตุทำไมเราทำผิดตรงไหนอะไรอย่างไรถึงมี
อืม อืม
มีการเรียกออกหมายมาอย่างนี้ฮะ
อืม
ครับผม
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเราจะมาคุยกับทางผู้กำกับเพราะโบก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ของหลายฝ่ายนะคะหนึ่งคือไม่ให้เยาวชนของชาติเนี่ยต้องรู้สึกว่าอุ้ยถูกปิดกั้นการแสดงออก
อืม อืม
ตอนนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยโบก็เชื่อว่าวันพุธเนี่ยจะมีการประกาศพรบเลือกตั้งอยู่แล้วนะคะเราอยากจะสร้างบรรยากาศอันดีว่าเป็นการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยพรุ่งนี้อยากจะมาคุยกับทางผู้กำกับตอน สิบเอ็ดโมงเพราะว่าการจะแจ้งข้อกล่าวหาในครั้งนี้ไม่เป็นผลดีต่อเจ้าหน้าที่แน่ๆแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อบรรยากาศประชาธิปไตยที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ อืม โอเคนะโอเคนะ จ้าเรียบร้อย
ครับ
นิว เอ้ยไม่ได้ อ่ะถือก่อนถือก่อน
แน่นอน
จะขอชื่อสี่คน
ได้ได้ไปดูด้วยกันก็ได้
อยู่คนเดียวเหงานะ
แล้วโบดูแล้วสามคน
จ้า
หนูโดนด้วยนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่นามสกุลหนู